จิตวิญญาณแห่งคุรุ การเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน การเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน สภาวะนี้เต็มไปด้วยความรัก ความดีงาม ความเป็นหนึ่งเดียวกันมันเป็นสภาวะที่เราได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ความเป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะรู้สึกสัมผัสได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีพลังงานเชื่อมโยงกับเรา ทุกวัตถุสิ่งของ ทุกสรรพสัตว์ ทุกคนบนโลกล้วนเป็นหนึ่งเดียวกับเรา ทุกคนบนโลกจะสามารถสัมผัสสิ่งนี้ได้ ก็ต่อเมื่อพ้นไปจากขั้วทวิภาวะ ออกจากความเป็นคู่ทุกอย่าง ดีกับชั่ว สูงกับต่ำ สว่างกับมืด กลางวันกับกลางคืน ทุกอย่างล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรา จิตวิญญาณเรามีอยู่แล้วในตัวเรา ทุกคนจะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต่อเมื่อปล่อยใจ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง มีความอิสระ แต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ ยึดติดแต่ความดี เชื่อว่าตนเหนือกว่าคนชั่ว เหนือกว่าฆาตกร เหนือกว่าคนขโมย แต่ความจริงแล้ว คนชั่วก็สามารถเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันได้ เพราะตัวเขาก็มีพระเจ้า มีพุทธะในตัว ใครก็ตามที่แบ่งแยกหรือตัดสินพิพากษา เท่ากับตัดสินตัวเอง ตัดสินพระเจ้า ที่จริงพระเจ้าอยู่ทั้งความดีและความชั่วด้วย ความเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่ที่คุณภาพจิตใจของเธอ ถ้าปล่อยวางแล้วจะเห็นจริงๆ เมื่อไหร่ที่สามารถปล่อยวางเรื่องทวิภาวะ หรือความเป็นโลกออกหมด ไม่ยึดติดขั้วตรงข้ามใดๆ เธอจะรู้ว่าเธอมีทุกสิ่งอยู่แล้ว จิตของเธอย่อมเต็มไปด้วยสิ่งนั้น ทั้งความมืดกับความสว่าง สูงกับต่ำ ดีกับชั่ว เพียงปล่อยใจทุกอย่างแล้วหัดเป็นผู้สังเกตโดยปราศจากตัดสิน พระเจ้าผู้สร้างโลกก็ทำอย่างนี้ ท่านสร้างโลกแล้วท่านก็สังเกตมันไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราล้วนไม่เป็นเรื่องบังเอิญ ถ้าเราเจอเรื่องร้ายๆหรือรู้สึกแย่ๆ จงบอกตัวเองเสมอว่า เรายังเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งในจักรวาล ไม่ว่าเราจะรู้สึกเช่นไร สถานการณ์เช่นไร สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว เธอเพียงวางใจต่อสถานการณ์ เลิกกังวล เลิกทุกข์ แล้วจงมองเห็นความจริง ความจริงจะปลดปล่อยเธอทุกอย่าง ให้เธอเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า พระพุทธ จักรวาล เทพเทวดา